เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin กับผม NutserX นะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันแห่งการเติบโตอีกเช่นกันนะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารเล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับเกม Ragnarok เนาะนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง NutserX ไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณ Stella Gold Plus นะครับถ้าอยากเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin นะครับ ก็สามารถที่จะเติมโปรโมชั่นได้ตามนี้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าถูกกว่าการเติมเองแน่นอนนะครับ
Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ 5 ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง 100%ห้ามลืม บอกชื่อช่อง NutserX ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน QR Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus
โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวในส่วนของกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆนะครับที่ตัวเกม Ragnarok Origin ได้ทำการอัปเดตมานะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน อย่างแรกเลยนะครับให้เราเข้ามาสู่หน้า Festival Event นะครับสิ่งแรกที่เราจะเห็นนะครับก็คือ Marketplace นะครับ Shopping Festival นะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับระยะเวลากิจกรรมนะครับวันที่ 24 เดือน 7 นะครับถึงวันที่ 9 เดือน 8 เลยนะครับ ก็ถือว่าสักระยะหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ระยะเวลาเช่นเดิม แล้วก็จำนวนครั้งในการ refresh นะครับ ก็คือหลังจาก 31 07 23 นะครับตี5นะ ก็นี่เลยนะครับสำหรับในส่วนของการที่เพื่อนๆนะครับ ก็คือคะแนนนั่นเองนะ คะแนนตรงนี้นะครับก็คือเพื่อนๆต้องทำการซื้อแพ็คตรงนี้นะครับ ก็ 10 คะแนนนะครับได้แค่ในส่วนของใบสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ แค่ใบเดียวนะครับ 30 คะแนนนะครับได้กาชา ticket 1 ใบนะ50 นะครับได้ rare card คูปอง 1 ใบนะครับ แล้วก็ 70 นะครับได้ในส่วนของ Hero Token นะครับ 2 อันนะ แล้วก็100คะแนนนะครับได้ในส่วนของนี่เลยเฟืองทองนะครับ 1 อันเท่านั้นนะก็รู้สึกว่ามันก็ยังไงอยู่นะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของนี่เลยนะครับสำหรับสายฟรีนะครับราคา0ดอลนั่นเองนะฮะเขาจะให้เราเลือกในส่วนของตรงนี้นั่นเองนะแต่เพื่อนๆลองดูนะครับชั้นวางของที่เขาให้มานะครับผมเลือกไม่ถูกเลยนะฮะว่าจะเอาในส่วนของรางวัลอะไรดีนะครับ ผมขอเลือกเป็นอีเดนแล้วกันนะครับ300,000เนาะ แล้วก็อันนี้นะครับผมขอเลือกเป็นในส่วนของอันนี้แล้วกันนะฮะก็คือลูกอมนะครับ2อันสีแดง EXP แล้วกันนะครับอันสุดท้ายนะครับก็คืออันสุดท้ายนะครับก็มีทั้งหมด 3 อันเช่นกันนะก็คือเซนีแล้วก็ diamond นะครับแล้วก็ในส่วนของ title หรือว่าระดับยศนั่นเองนะผมก็ขอเลือกอันนี้แล้วกันนะเพราะว่าอีก 2 อันเนี้ยเราสามารถหาได้อยู่แล้วใช่ไหมครับโอเค นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับให้เรากดซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมหลังจากที่เราซื้อเรียบร้อยนะครับเราจะได้รับคะแนน 10 นะฮะแล้วก็แพ็คต่อไปนะฮะ799 9 9.99 แล้วก็ 19 แล้วก็ 99 แล้วก็ 99 นะครับ บอกได้เลยว่าเติมอีกแล้วเหรอนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของการแลกของนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยแล้วกันนะ ก็อันแรกนะครับสำหรับแพ็ก799 นะ ก็ขอเลือกเป็นกาชา ticket นะครับ อันที่ 2 ก็ขอเป็นกาชา ticket แล้วกัน อันที่ 3 ก็ขอเป็นกาชา ticket เช่นกันนะครับ ก็อันนี้ถือว่าคุ้มนะสำหรับผมนะครับสำหรับใครที่อยากจะเปิดในส่วนของตู้กาชานะครับสำหรับใครที่รออยู่นะครับสำหรับกาชาใหม่เนาะอันนี้ก็ถ้าเป็นผมนะ ผมก็กาชา ticket เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอันนี้ทั้งหมดผมขอเลือก rare card คูปองนะครับ แล้วก็อันนี้เหรอผมขอเลือกในส่วนของนี่เลยแล้วกันนะครับ ก็คือเหรียญระดับยศนั่นเองนะครับสำหรับแพ็ค 9.99 นะครับ ก็ถือว่าราคาก็เดือดอยู่นะครับ แล้วก็ 19.99 เนี่ยผมขอไม่กดให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเกินงบราคาที่เราจะต้องเติมแล้วนะครับ ผมมองว่าในส่วนของเนี่ย2แพ็คเนี่ยนะครับน่าโอเคอยู่นะครับ ก็ซื้อ3แพ็ค3แพ็คนะครับ ก็ถือว่าเป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมมองว่ามันคุ้มตรงไหนรู้ปะคุ้มตรงนี้นะครับ ก็คือเราสามารถได้อันนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ อยู่ที่ 3 อันเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะก็ไม่มีให้เลือกนะครับ แต่ตรงนี้จะคุ้มหน่อยก็คือเราจะได้ title เนี่ยทั้งหมด 2 อันเลยเนาะเราซื้อได้ทั้งหมด 2 ครั้งก็คือได้4นะครับ แต่อันนี้มันซื้อได้ทั้งหมด 3 ครั้งก็ได้ 3 อันเนาะสำหรับใครที่อยากจะเร่งในส่วนของระดับยศนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมมองว่า 2 แพ็คเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ อ่ะแล้วก็กิจกรรมต่อไปนะฮะกิจกรรมปิงโกเช่นกันนะครับ อันนี้ก็บอกได้เลยว่าเราก็เคยกันอยู่นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ แต่ที่ดีที่สุดเลยนะครับนี่เลยนะ10 อันนะครับนี่ได้ในส่วนของขนนก 3 ใบเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรีแล้วต้องการจะอัพขนนก Time Space นะครับเราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะก็บอกได้เลยว่าก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับกิจกรรมปิงโกนะแต่ว่ากิจกรรม Festival อันใหม่เนี่ยนะครับโอดินคัพเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างจะตึงอยู่เหมือนกันนะครับ มันไม่ได้เติบโตอะไรขนาดนั้นนะครับ ที่เราเลือกกันเนี่ยนะครับ3แพ็คบนที่เราเลือกนะครับ มันไม่ได้ทำให้เราเติบโตเลยสักนิดหนึ่งนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยนะครับ ก็ไม่ได้เติบโตอะไรนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เติบโตนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เติบโต มันก็คือการสุ่มเอาใบมาสุ่มทั้งนั้นแหละนะครับ มันจะเติบโตก็ต่อเมื่อนี่เลยนะครับแพ็ค19นะครับ ก็จะมีในส่วนของพวกการ์ดใช่ไหมอันนี้ก็จะมีในส่วนของพวกแบบเอาไว้ให้ตัวละครเราเติบโตโดยการตีบวกใช่ไหมแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็คือเหมือนกันนะครับ ก็ต้องอัพตัวละครเหมือนกันแต่ ล้วนทุกอย่างนะครับ ไม่ได้ทำให้ตัวเราเติบโตขึ้นเลยนะ เหมือนเป็นการซื้อของเพิ่มให้ตัวละครเราเท่านั้นเองนะครับ เว้นแต่ว่าเนี่ยไอ้พวก 9.99 เนี่ยเห็นไหมมันได้ 20 ใบอ่ะเห็นปะมันก็คุ้มอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ราคาแพงไงนะครับ ก็รู้สึกว่าแบบมันก็ยังไงยังไงอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ กับเพื่อนๆเลยนะครับ ว่ามีงบประมาณประมาณไหนนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยผมเอาแค่ 2 ตรงนี้ก็พอแล้วนะครับสำหรับผมนะครับผมเอาแค่ 2 แพ็คนี้ก็พอแล้วนะครับ ก็พอที่จะรอสุ่มกาชาในส่วนของตู้อันนี้เลยนะครับ ก็เหลืออีกแค่ 2 ชิ้นนะครับ ก็จะได้แล้วนะ ตอนนี้เปิดไป 50 รอบแล้ว รู้สึกว่าเซ็งมากเลยได้อันนี้ซ้ำ2อัน ได้อันนี้ซ้ำ2อันเซ็งมากเลยนะครับ ก็หลักๆแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับวันจันทร์วันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรใหม่มากนะครับสำหรับเกม Ragnarok Origin เนาะตรงนี้ก็ยังเงียบๆอยู่นะครับ หลังจากที่เรา war guild เสร็จไปแล้วนะ ก็ถือว่าสนุกมากๆเลยนะครับ ในส่วนของระบบการบ้านหรือ war บ้านปราสาทนะครับ ก็ใครที่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอารมณ์ประมาณไหนนะครับ หรือว่ามารีวิวตัวละครอัปเดตยังไงก็เดี๋ยวผมทำให้ละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับช่อง NutserX นะครับยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ช่องผมด้วยละกันนะครับและก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะครับ เพื่อปลดล็อกในส่วนของกฎ YouTube ให้ผมเปิดการมองเห็นเยอะๆนะครับยังไงก็ฝากด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ NutserX ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีสวีดัตไว้เจอกันครับบ๊ายบาย